ก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนใช่ไหม
ครับก่อนอื่นอันนี้เราสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
รอบสองครับ
ครับผม สำหรับวันนี้พวกเราก็เป็นเซตสองนะฮะ
เซตสองนะเป็น
เซตสอง
คนก็เรียกว่ารูปหล่อมาทีหลังนะ เออ นะฮะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เซตนี้จะคัดมาก็แบบว่าหน้าตาดีๆทั้งนั้น
ถูกต้องนะ
นะฮะ
แต่จริงๆจริงๆเนี่ยพวกเรางานยุ่งมากเลยนะฮะกว่าจะมาได้เนี่ยโอ้โหป่าไม่กว่าที่มา
แบบว่า ใช่ แบบว่า แบบประมาณว่าเมื่อเช้านอนแบบว่านอนนอนปุ๊บตื่นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืมไม่ต้องแต่งหน้าด้วย
แบบว่า
จริงเหรอ
อ่าใช่ฮะแบบว่าไม่ต้องแต่งหน้าทำผมอะไรกันเลยมาแล้วพร้อมเพื่อคอนเสิร์ตนี้เท่านั้น
คือทุเรศแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
อ่าวันนี้
เออ
ถ้าเราจะสนุกนะเนี่ยรอบเนี้ย
ถ้าได้จะสนุกแน่ๆ
เปิดมาด้วยเพลงนี้เลย
โอ้โห
เปิดมาด้วยเพลงนี้
เต้นกันกระจาย
เต้นกันกระจาย
ไม่ใช่พี่เพลงนี้เนี่ยเราอุทิศให้กับผู้ที่มีพระคุณต่อพวกเราหลายๆคนทุกๆคนด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นคนที่มีพระคุณต่อทุกคนในแผ่นดินด้วยเราควรจะให้ความเคารพกับเขา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแดนเบนอะไร
พี่พี่โด่งจะคุย
อ่าอ่าพี่โด่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังสิ
อ่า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 ฟังพี่โด่งนิดนึงอ่ะฟัง
เออขอเสียงคนน่ารักไม่มีแฟนหน่อยนะ
กลับกลับกลับมาแล้วกลับ
อะไร
ไม่ไม่ไป
กลับดีกว่า
อะไร
กลับดีกว่า
พี่ตุ้ยฮะ
เออ
เดี๋ยวพี่โด่ง
คือว่าคือว่าผมแอบเห็นป้ายอยู่ป้ายหนึ่งแต่ผมว่ามันมันแสงมันไม่ถึงอ่ะผมเห็นผมอ่านมืดๆอยู่ตัวหนึ่ง ขอแสงหน่อยได้ไหมฮะว่ามันอ่านว่าอะไรครับ
โอ้ย
ตุ้ยโด่งรักนะจุ๊บจุ๊บ
ตุ้ยโด่ง ตุ้ยโด่งรักนะจุ๊บจุ๊บอ่า
บ้าก็บอกว่าเลิกกันแล้วไง
อ๋อ
แล้วจะมาอะไรกันอีก จบไปแล้วคุณคุณ
จบไปแล้ว
คุณไม่คุณได้ผมไปแล้วคุณจะมาอะไรกับผมอีก ว้าว
อันนี้ก็ขายได้หน้าแล้วลืมหลังครับผม
ไม่ใช่
เน่เน่เน่คุยคุยกันเนี่ยสงสารคนที่คู่ไม่มาหน่อยได้ไหม
ไม่
พี่บอยใครเหรอพี่
ไม่ก็
ใครเหรอ
ก็จริงๆแล้วเลิกไอ้โด่งก็มาหาพี่บอยเลย
อันนี้
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ แต่ว่าผมว่าผมรู้สึกเอ่อคุณไปกอดกับสาวคนหนึ่งเนี่ยกระแตอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ฮะ พอพอ ผมว่าเข้าสคริปต์ไปก่อนดีกว่า
ครับ
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวมันจะล่วงเลยไปเป็นตีสามนะฮะ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้
มีสคริปต์ด้วยเหรอ
มีดิพี่
ว่า
ไม่มี วันนี้เขาสดกันเท่านั้นฮะพี่ตุ้ยฮะ
คุณจะมาสดอะไรล่ะสคริปต์ยาวเพื่อเลยนะ คุณจะบ้าหรือไง
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าคิวเพลง
มันรายชื่อเพลง
รอบรอบแรกนี่เขาจะเป็นเพลงแบบช้าๆใช่ไหม
คิวเพลง
อ่า
แต่รอบนี้สนุกสนานกันแน่นอน
แน่นอน
นะครับและตอนนี้เนี่ย
อยากฟังอยากฟังเพลงกันหรือยังครับอยากฟังกันหรือยัง
เราจะมานั่งนิ่งกันไม่ได้นะครับ
ครับผม